สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Orient Multi Year Calendar เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล Multi Year นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยทางแบรนด์ Orient มีการออกมาแล้วนะฮะ แต่ว่ารุ่นนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่หน้าตาเนี่ยยุ่งเหยิงมากนะฮะ เพราะว่าตัว marker เนี่ยเขาจะมีการเล่น detail เป็นขีดๆนะครับ เป็นสเกลต่างๆ นานานะครับ คือแบบหน้าตาแบบค่อนข้างจะ unique แล้วก็เฉพาะทางมากจริงๆนะครับ คือเรียกว่าใครที่ชอบนาฬิกาหน้ารกๆหน้ายุ่งๆอ่ะก็จะชอบเรือนนั้นไปเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบต้องการนาฬิกาหน้าแบบพอใส่ได้หน่อยไม่รกมากอ่ะ ก็จะรู้สึกว่าเรือนนั้นแบบโอ้โหมาเต็มมาแบบแน่นเกินไปมากๆเลยนะครับ เกินเบอร์ไปสุดๆนะฮะ ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มีการออกมาแล้วก็มีการปรับปรุงตรงนั้นอ่ะให้แบบมันดูเรียบง่ายมากขึ้นนะ โดยที่เรือนนี้ผมต้องบอกว่าดูสบายตาขึ้นเยอะเลยนะครับ คือแบบดูนวลกว่าเยอะนะฮะ ถึงแม้ว่าหน้าปัดเนี่ยมันจะมี detail ด้านบนล่างที่แบบเป็น calendar ดูแน่น ๆ อยู่ดีนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังไงดูดีกว่าเดิมมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดเรือนนี้กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากตัวหน้าปัดก่อนเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นนะฮะว่าเรือนนี้ก็มาเป็นฟังก์ชันแบบ calendar แบบนี้นะฮะ โดยที่มันจะเป็นระบบที่เราสามารถอ่านค่าปฏิทินของเดือนนั้นๆ ได้เลยนะฮะทั้งเดือนนะครับ ซึ่งผมขอเริ่มจากการตั้งค่าให้ดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอหมุนเข็มให้แบบมันหลบๆนิดนึงก่อนนะฮะ จะได้เห็นได้ชัดๆนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องดึงเม็ดมะยมออกมาก่อน1ทีนะฮะ ซึ่งปกติมันเป็น step การตั้งวันที่โดยปกติใช่ไหมฮะ เวลาหมุนลงเนี่ยมันก็จะเป็นการตั้งช่องวันที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราหมุนขึ้นนะฮะ มันจะเป็นการหมุนจานตัวปีตรงนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนะฮะก็คือเราต้องทำการหมุนตัวปีอ่ะให้มันตรงกับเดือนปัจจุบันนะครับ อย่างเดือนนี้คือเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ เดือนที่ตอนถ่ายรีวิวอยู่นะครับ แล้วก็ปีเนี่ยปี 22 นะครับ ผมก็ต้องหมุนเนี่ยให้เลข 22 เนี่ยมันตรงกับกุมภาพันธ์ตรงนี้ให้ได้นะครับ FEF February นะฮะ ผมก็หมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งตอนที่เราหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นนะว่านาฬิกาเรือนเนี่ยปีมันจะไปสุดที่ปี 43 นะครับ อันนี้ก็คือปีมากที่สุดที่ตั้งค่าได้นะครับ ซึ่งผมไปถามมาแล้วนะครับว่า เอ๊ะ แล้วหลังจากปี 43 เนี่ยคือยังไงนะฮะ เรือนนี้จะใช้งานได้อยู่ไหม คำตอบก็คือตอนนี้มันยังไม่มีนโยบายในการเปลี่ยนเพจจานวันที่ตรงนี้นะฮะ ก็คือหลังจากปี 43 เนี่ยต้องมาคอยลุ้นกันว่าทาง Orient เนี่ยจะมีระบบให้แบบมาเปลี่ยนเพจวันที่เนี่ยวิ่งจากปี 43 ต่อไหมนะฮะ หรือว่าแบบก็ต้องทำใจนะฮะ หลังจากปี 43 ก็ใช้ระบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องมารอดูกันอีกประมาณ 20 ปีนะครับ แต่อันนั้นนะเรื่องของอนาคตนะ ยังไม่ต้องมาคุยกันตอนนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะตั้งค่านะฮะให้เลข 22 เนี่ยมาตรงกับ February นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จปั๊บเนี่ยมาสังเกตที่ด้านล่างนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยคือวันที่ 23 นะครับ 23 กุมภาซึ่งตรงกับวันพุธนะครับ ลองมาเช็คกันดูนะฮะว่าเลข 23 เนี่ยก็ตรงกับวันพุธ WE เรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยเราก็สามารถอ่านค่าปฏิทินของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งในเดือนถัดไปเนี่ยเราก็ง่ายๆเลยนะฮะ ก็หมุนปีหมุนเดือนอะไรให้มันตรงกันเท่านั้นเองนะฮะ อย่างเดือนกุมภาไปมีนาเนี่ยอันนี้ง่ายหน่อยตรงที่เราไม่ต้องตั้งค่าใหม่เลยนะฮะ เพราะว่า February กับ March เนี่ยมันอยู่แบบปี 22 เหมือนกันเลยนะฮะ ส่วนดึงออกมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ อย่างที่เมื่อกี้หมุนให้ดูนะครับ ระบบก็ฟังก์ชันง่ายๆประมาณนี้เลยนะฮะ ตำแหน่งแรกเนี่ยขึ้นลานด้วยมือได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมพูดให้ฟังนะฮะ ซึ่งตรงนี้แหละก็คือเป็นระบบหลักๆเลยของเรือนนี้นะครับ เรียกว่าเป็นระบบหนึ่งที่มีประโยชน์ประมาณนึงเหมือนกันนะฮะ คือใครก็ตามที่แบบเป็นคนที่ต้องดูปฏิทินบ่อยๆอ่ะ แล้วก็ต้องคอยมาเช็ค plan ล่วงหน้านะฮะว่าวันไหนตรงกับวันอะไรนะครับ หรือคนที่แบบต้องดูเรื่องของเสาร์อาทิตย์นะฮะว่าแบบเรามีงานอะไรไหมมันต้องตรงกับวันไหนลงตารางยังไงเนี่ยเรือนนี้จะช่วยได้มากๆเลยนะครับ แต่ก็กลับกันนะฮะสำหรับคนที่แบบปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ดูปฏิทินเลยนะฮะแทบไม่สนด้วยซ้ำนะว่าวันนี้คือวันอะไรนะครับเรือนนี้มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในเรือนที่ฟังก์ชันมันเยอะเกินไปนะแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับผมว่าก็ค่อนข้างจะ unique เลยนะฮะเรือนนี้นะก็ลองเลือกใช้งานดูตามที่ตัวเองต้องการจริงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องหน้าตาแล้วกันนะครับใครที่ต้องการนาฬิกาที่หน้าตามันมีความคลาสสิกแล้วก็แบบเป็นนาฬิกาที่แบบมีฟังก์ชันเยอะๆดูแบบมีความแบบซับซ้อนอยู่อะเรือนเนี้ยก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่มันดูซับซ้อนมากๆนะฮะในงบประมาณที่แบบมันยังไม่ได้แพงมากนะคือปกติถ้าเกิดเราจะเอานาฬิกาที่มันซับซ้อนจัดๆจริงๆอะราคามันจะกระโดดมากเลยใช่ไหมฮะแต่ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเรือนที่มันมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะเรียกว่าซับซ้อนได้แล้วนะครับแต่ราคาเนี่ยมันยังไม่ข้ามหมื่นเลยนะฮะราคาป้ายนะซึ่งซื้อจริงเนี่ยถูกกว่านั้นด้วยนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่แบบมีระบบค่อนข้างจะดีอ่ะแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้สุดๆเลยนะฮะโดยที่สีสันเนี่ยจริงๆออกมาหลายสีเหมือนกันนะครับแต่ว่าสีเขียวตัวนี้ก็เป็นสีหนึ่งที่แบบผมว่าน่าสนใจนะมันดูมีการจับคู่กับสีทองได้แบบค่อนข้างจะสวยเลยนะฮะแล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะเป็น sunburst ด้วยนะครับซึ่งสีอื่นเนี่ยเพื่อนๆลองไปดูได้นะผมว่าจริงๆซีรีส์นี้เนี่ยพอแบบมันไม่มี detail รกๆด้านขอบด้านนอกแล้วอะมันดูดีขึ้นเยอะเลยอะไม่ว่าจะสีอะไรนะครับคือถ้าถามผมง่ายๆเลยผมชอบตัวใหม่มากกว่าอยู่แล้วนะฮะตัวเก่านี่คือแบบหน้าตาแบบรกรุงรังมากไปจริงๆนะครับก็ลองไปเลือกสีกันดูนะครับส่วนตัวเคสนะครับถือว่าทำออกมาโอเคนะฮะการขัดเงาต่างๆนานานะครับด้านข้างเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ texture ดูเรียบเนียนนะฮะส่วนขัดด้านก็ถือว่าโอเคนะครับมีการปัดเป็นลายเส้นมาเนียนใช้ได้นะครับแล้วก็ดีไซน์ของเรือนนี้มันค่อนข้างจะเน้นไปที่หน้าปัดนะฮะขอบ bezel เนี่ยมันจะไม่ได้หนามากนะแล้วก็เวลามองดูเนี่ยหน้าปัดมันจะดูใหญ่ดูโออาแบบค่อนข้างจะอ่านค่าได้ชัดเจนมากๆนะครับซึ่งการอ่านค่าอ่านเวลาก็ต้องบอกว่าทำได้ง่ายนะถึงแม้ว่าหน้าปัดมันจะมี detail เยอะมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบเข็มเขาเล่นมันเป็นสีทองแบบนี้แล้วก็ตัดกับสีเขียวมากๆเลยอะเวลาเข็มมันกวาดไปเนี่ยก็อ่านค่าได้สบายมากนะครับส่วนเม็ดด้านนอกเนี่ยที่อยู่ตรง marker เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ lume นะฮะพยายามเอาไฟ UV มาส่องดูแล้วนะครับก็ไม่ได้เรืองแสงไม่ได้เก็บแสงอะไรนะครับเรียกว่าถ้าเกิดเข้าที่มืดนะก็ต้องอาศัยการสะท้อนแสงของเข็มเอานะฮะว่าแบบมันจะเป็นกี่โมงอะไรยังไงนะฮะส่วนฝาหลังเนี่ยก็เปิดโชว์เครื่องมาด้วยนะครับตัวเครื่องเนี่ยจริงๆสเปคค่อนข้างจะโอเคนะฮะความคลาดเคลื่อนต่อวันเนี่ยประมาณ 10-20 วินาทีเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นเครื่องที่เที่ยงตรงแบบเผลอๆมากกว่าตระกูล 4R ของ Seiko ด้วยนะฮะส่วนขนาด case size นะครับวัดออกมาเนี่ยประมาณ 43 มิลเลยนะฮะถือว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับซึ่งอันนี้เล็กลงกว่าเดิมด้วยนะฮะเพราะว่าตัว Calendar เดิมนะรุ่นเก่านะมันจะประมาณ 44 มิลนะครับเล็กลงมิลหนึ่งนะอันนี้ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 11.9 ส่วน lug to lug เนี่ยวัดออกมานะฮะอยู่ที่ประมาณ 49.9 มิลนะครับตีว่า 50 มิลก็ได้นะฮะถือว่าโอเคนะครับเทียบกับ case size นะพอใส่ได้นะฮะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยจับดูนะครับก็ถ่วงประมาณนึงนะครับชั่งออกมาปั๊บนะฮะอยู่ที่120 กรัมนะครับถือว่ายังไม่ได้หนักมากเท่ากับพวกนาฬิกาดำน้ำนะครับแต่ก็มีน้ำหนักที่กำลังพอดีนะฮะทำให้แบบรู้สึกว่ามันมีความตันๆอยู่นะครับส่วนตัวสายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ปกติผมจะไม่ได้ชอบมากนะฮะเพราะว่าหน้าตามันก็จะดูคลาสสิกดูมีความแบบย้อนยุคมีความวินเทจประมาณนึงนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าสายแบบนี้เข้ากับหน้าปัดแบบนี้ไหมนะฮะถือว่าเข้ามากนะครับคือถ้าเกิดให้สายมันเป็น Oyster เนี่ยผมว่ามันก็จะดูโดดไปดูวัยรุ่นเกินไปนะฮะนาฬิกาหน้าแบบนี้มันก็ต้องสายแบบนี้แหละนะครับถึงจะไปด้วยกันได้ดีนะครับส่วนคุณภาพสายอ่ะโอเคเลยนะเราจะเห็นรอยประกบอยู่บ้างนะแต่ถ้าเกิดแบบมองจากระยะไกลๆเวลาจับดูเนี่ยถือว่าเป็นคุณภาพที่แบบโอเคเลยอะยอมรับได้ในราคาประมาณนี้เลยนะครับส่วนบานพับเนี่ยอาจจะมาบางๆไปหน่อยนะครับแล้วก็ micro adjust เนี่ยให้มา2รูซึ่งอันนี้ผมว่าน้อยไปนะฮะต้องการสัก3รูกำลังดีนะครับเพราะว่าลิงก์เนี่ยมันไม่ได้เล็กมากนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะฮะผมตัดสายออกไปเนี่ยยังเหลือให้ตัดอีกหลายข้อเหมือนกันนะครับดังนั้นคนข้อมือเล็กกว่าผมก็ยังใส่ได้นะฮะแต่แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดข้อมือใหญ่เนี่ยขึ้นข้อปั๊บเนี่ยมันก็จะแบบเต็มไม้เต็มมือเต็มข้อดูสวยงามมากกว่านะครับซึ่งเวลาขึ้นข้อนะออกมาใช้ได้เลยนะการเล่นแสงของเขาอะผมว่าทำได้ดีนะครับพวก marker พวกเข็มเนี่ยมันสะท้อนได้ดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็สี sunburst ของหน้าปัดเนี่ยกับขอบ bezel อะไรอย่างเงี้ยมันแบบไปด้วยกันได้โอเคเลยนะครับผมว่าภาพรวมค่อนข้างจะลงตัวเลยนะแล้วก็การที่แบบมันไม่ได้มี detail ขีด marker สีขาวๆเยอะๆเหมือนรุ่นก่อนอะทำให้มันก็ดูมีความเล่นแสงมากขึ้นนะครับคือรุ่นก่อนอ่ะพอ marker มันเยอะแล้วนะฮะเวลาเราหมุนไปหมุนมานะมันจะไม่ได้มีความรู้สึกว่านาฬิกามันแบบสะท้อนแสงหรือประกายอะไรเลยนะฮะมันจะสนใจแต่ไอ้ขีดทั้งหลายนี่แหละที่มันอยู่บนหน้าปัดนะครับแต่อันเนี้ยมันจะไม่ได้กวนมากละนะครับแล้วก็เราจะเริ่มมองเห็นการสะท้อนแสงการเล่นเงาของตัวนาฬิกาแล้วนะครับถือว่าเป็นการลดทอนรายละเอียดลงไปที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยดูน่ามองขึ้นเยอะเลยนะฮะสำหรับเรือนนี้นะครับส่วนกระจกเนี่ยเมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับว่าเป็น mineral crystal ธรรมดานะครับแล้วก็ไม่ได้มีความโดมอะไรนะฮะเรียบๆเลยนะครับแล้วก็นูนขึ้นมาจากขอบนิดเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับตามมาตรฐานทั่วไปนะฮะส่วนการตัดแสงกระจกทำได้ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับหลายๆมุมก็เห็นหน้าปัดได้ค่อนข้างจะเคลียร์เลยนะครับอาจจะแบบไม่ได้ตัดเทพเหมือนกับพวก Orient Star แพงๆนะฮะแต่ว่าในการใช้งานทั่วไปอ่ะถือว่ายอมรับได้แล้วนะครับระดับนี้นะฮะ feeling บนข้อก็ประมาณนี้นะครับใส่สบายนะตัวสายเนี่ยถือว่าแนบกับข้อมือได้ดีนะฮะแล้วก็ความกางเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ากางมากนะฮะเพราะว่าสายเนี่ยมันตัดลงมาตรงๆจากด้านใน lug เลยนะครับไม่ได้แบบพยายามจะยื่นออกมาก่อนอะไรแบบนี้นะฮะโอเคเลยแหละนะครับเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ง่ายเรือนหนึ่งเลยนะฮะไม่ว่าคนข้อมือจะเล็กหรือจะใหญ่ก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับ นาฬิกาหน้าเขียวเนี่ยจริงๆเปลี่ยนสายไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีคู่สีที่แบบเหมาะกับเรือนนี้ไม่กี่สีเท่านั้นนะฮะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมขอวัด lug ให้ดูก่อนนะครับอยู่ที่ 22 มิลนะครับ lug size เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะฮะค่อนข้างจะไปทาง Sport เลยซึ่งนาฬิกาจริงๆอ่ะ look มันไม่ได้ Sport เลยนะแต่มันต้องใหญ่อ่ะเพราะว่ามันก็ต้องบรรจุฟังก์ชันเข้าไปในตัวเครื่องอะไรมาเยอะแยะนะครับดังนั้นเนี่ยคำแนะนำแรกของผมเลยนะฮะถ้าเกิดใครจะหาสายมาใส่กับเรือนนี้นะครับพยายามหาสายที่มันมีความลู่ลงมาเยอะหน่อยนะฮะจาก 22 เนี่ยเหลือ 20 หรือว่าเหลือ 19 เหลือ 18 ก็ยังได้นะครับคืออย่าใช้สายที่แบบมันเป็น 22 อ่ะแล้วก็เป็นเส้นตรงไปจนถึง 22 ที่ buckle นะฮะมันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูตันมากขึ้นนะครับคือมันจะดู Sport เกินไปอ่ะในมุมมองของผมนะครับแต่สุดท้ายนะฮะอย่างที่บอกเลยนะครับอันนี้ความชอบส่วนตัวล้วนๆนะฮะถ้าเกิดชอบแบบนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะใช้ได้เลยนะครับโดยเส้นแรกที่ผมว่าเหมาะแน่นอนก็คือสายน้ำตาลแบบนี้นะครับคือน้ำตาลกับเขียวเนี่ยมันไปด้วยกันได้อยู่แล้วนะฮะและยิ่งเรือนนี้อ่ะ marker เข้ามาแบบเป็นสีทองๆด้วยนะยังไงผมว่าไปด้วยกันได้อยู่แล้วอ่ะนะครับไม่ต้องลุ้นเลยนี่นะครับออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะสวยเลยนะผมว่าดูแบบโอเคขึ้นเยอะนะครับคือมันดูชิลขึ้นอ่ะแล้วก็ดูแบบใส่ไปทำงานได้จริงจังมากขึ้นอ่ะนะฮะอย่างผมจะมองว่าสายเหล็กเมื่อกี้มันจะดูมีอายุไปนิดนึงนะครับพอเป็นสายหนังแบบนี้นะมันก็จะแบบดูวินเทจละแล้วก็ดูสบายๆนะครับไม่ได้แบบมาจริงจังมากมาแบบเป็นเหล็กตันๆขนาดนั้นนะฮะแล้วก็การสวมใส่บนข้อนะฮะสำหรับคนข้อมือเล็กนะเวลาใส่สายเหล็กอะสายมันจะแบบค่อนข้างจะตัดลงมาแบบเห็นเป็นทรงเหลี่ยมๆไปนิดนึงอะนะฮะแต่พอเป็นสายหนังแบบนี้นะครับมันก็จะดูเนียนๆตาแล้วนะฮะแล้วก็เพื่อนๆลองดูคู่สีนะครับเวลาหมุนขึ้นนะน้ำตาลมาเขียวมาทองเนี่ยโอ้โหแบบเข้ากันมากเลยนะครับเป็นหนึ่งในสายที่ยังไงเนี่ยผมว่าคนซื้อเรือนนี้นะลองดู option ซื้อสายแบบอย่างเงี้ยติดไปด้วยนะฮะผมว่ามันจะแบบเปลี่ยนใส่ใช้งานได้แบบไม่เบื่อเลยนะครับจริงๆสายน้ำตาลนะมันเข้ากับหน้าน้ำเงินหน้าดำอะไรได้หมดเลยนะฮะถือว่ามีเส้นหนึ่งแล้วแบบคุ้มเลยอะนะครับไซส์22 มิลแล้วก็มีความลู่ลงมาเหลือประมาณ 20 มิลนะฮะอันนี้ก็เป็น option แรกนะที่ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอตัดสินใจได้แล้วนะครับว่ามันเหมาะกับสายอะไรนะฮะแต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมลองแถมแบบนาโต้ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผมจะลองเป็น MN Strap สีแบบค่อนข้างจะกากีนิดนึงแล้วกันนะฮะจะได้เห็นนะว่ามันออกมาเป็นยังไงได้บ้างนะครับออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็พอได้นะครับอาจจะไม่ได้เข้ากันมากเท่ากับสายหนังเมื่อกี้นะฮะในมุมมองของผมนะครับแต่ว่าคู่สีเนี่ยมันยังพอไปด้วยกันได้กับตัว marker ทั้งหลายนะฮะอย่างเงี้ยขึ้นข้อแล้วแบบโอ้โหรัดพอดีมากนะครับหมุนดูคู่สีดูนะฮะก็จริงๆได้เหมือนกันนะ feeling อาจจะกระโดดกระโดดไปหน่อยนะครับก็ลองดูเป็น option ก็ได้นะฮะเผื่อใครอยากจะลองเปลี่ยนสายดูนะฮะจริงๆถ้าเกิดจะให้แบบ safe safe สุดนะผมว่าเป็นสายนาโต้สีดำๆอ่ะหรือว่าสีเข้มๆอ่ะจะรอดกว่านะครับอันนี้ก็จะออกแนว contrast หน่อยนะครับส่วนราคาป้ายของเรือนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะฮะแต่ซื้อจริงเนี่ยก็ 6-7,000 เนี่ยผมว่าน่าจะได้แล้วนะครับตามส่วนลดของ dealer ต่างๆนานาเลยนะฮะก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ